ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังล่าสัตว์เป็นอาหาร สุนัขก็นับว่าเป็นคู่หูที่ยืนอยู่ข้างเรามาตลอดประวัติศาสตร์ เราคุ้นชินกับภาพของมันในขนาดพอดีอุ้ม หรือสูงแค่หัวเข่า แต่แท้จริงแล้วยังมีสุนัขบางพันธุ์ที่ขนาดของมันใหญ่โตจนแทบไม่อยากเชื่อว่ามีอยู่จริง พวกมันนั้นมีลักษณะที่โดดเด่นเป็นอย่างมากเมื่อมองมาแต่ไกล ว่าแต่จะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง กด subscribe กดไลค์แล้วตามมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง Irish Wolfhound ในโลกนี้มีสุนัขมากมายหลายพันธุ์ แต่มีอยู่พันหนึ่งที่ใหญ่จนกลายเป็นตำนาน เดินทีพื้นแทบสั่น วิ่งทีเหมือนเงาหมาป่าผ่านไปตรงหน้า นี่คือ Irish Wolfhound สุนัขพันธุ์นี้มาจากไอร์แลนด์ ในอดีตพวกมันถูกเลี้ยงไว้เพื่อล่าหมาป่ากับล่ากวางยักษ์ แค่ได้ยินภารกิจของมันก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่หมาธรรมดาแน่นอน ซึ่งมันมาพร้อมกับขนาดตัวใหญ่ โดยตัวผู้บางตัวสูงได้กว่า เก้าสิบ เซนติเมตร แต่ถ้ายืนสองขาสูงทะลุ สอง เมตรเต็มๆ เรียกว่าถ้าเดินสวนกับเจ้าของข้างถนน คนอาจนึกว่าเป็นมนุษย์ใส่ชุดขนหมามาเดินเล่น ส่วนน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม แต่ที่น่าทึ่งคือ ถึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้ มันกลับเป็นหมาที่อ่อนโยนสุดๆ คนเลี้ยงมักเรียกมันว่า สุภาพบุรุษตัวใหญ่ เพราะนิสัยใจดีชอบอยู่กับเด็กๆ ถ้าอยู่ใกล้เจ้าของจะชอบนั่งพิง ขดตัวนอนอย่างสงบ เหมือนยักษ์ขี้อ้อน จนเรียกได้ว่าแม้จะเคยเป็นหมานักล่าในอดีต แต่ทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นสุนัขคู่ใจที่ใครๆก็หลงรัก สอง Great Dane แค่ได้ยินชื่อ Great Dane หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นสุนัขเดนมาร์ก แต่จริงๆ แล้วมันมีสายเลือดเยอรมันเต็มร้อย มันเคยเป็นหมานักล่า ใช้ในการตามล่าหมูป่ากับกวางขนาดมหึมา เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ท่าทางสุภาพของมันหลอกคุณ ในร่างสูงสง่าและขนมันเงาวับนั้น แฝงไว้ด้วยพลังกล้ามเนื้อระดับนักสู้ เกรทเดนโตเต็มวัยอาจสูงกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ส่วนตัวที่ได้รับบันทึกสถิติโลกก็สูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซน ด้วยขาที่ยาวเหมือนม้า เกรทเดนจึงมีความสง่างามเป็นพิเศษ เวลาเดินเหมือนเดินแบบรันเวย์ ส่วนน้ำหนักของมันอยู่ราว ห้าสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงจะตัวใหญ่ขนาดนั้น เกรทเดนกลับมีนิสัยอ่อนโยนสุดๆ มันไม่ชอบเห่า ไม่หวงของ แต่มันรักเจ้าของแบบหมดใจ ใช่แล้วค่ะ แม้จะหนักหลายกิโล มันก็ยังพยายามจะนั่งตักเจ้าของอยู่ดี เพราะในใจมันยังคิดว่าตัวเองเป็นหมาน้อยตัวเล็กๆ เหมือนตอนเด็กนั่นแหละ สาม Caucasian Shepherd มีสุนัขบางตัวที่แค่เห็นก็รู้เลยว่าอย่าไปยุ่ง หน้าขมนิด ๆ ตัวใหญ่เท่าหมี สุนัขพันธุ์นี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเฝ้าบ้านธรรมดา แต่มันคือนักรบในร่างหมาที่เกิดมาเพื่อปกป้องเจ้าของด้วยชีวิต คอเคเชียนเชพเพิร์ดมีถิ่นกำเนิดในเทือกเขาคอเคซัส ระหว่างรัสเซีย จอร์เจีย และอาร์เมเนีย ดินแดนที่เต็มไปด้วยหมาป่า หมี และอากาศหนาวจนหิมะหนาเป็นเมตร มันถูกเลี้ยงโดยคนเลี้ยงแกะ เพื่อปกป้องฝูงสัตว์จากผู้ล่า ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรือโจรภูเขา มันจะยืนขวางโดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มีร่างกายใหญ่โตมหึมา ตัวผู้หนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลกรัม สูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร และบางตัวถ้ายืนสองขา หัวมันสูงกว่าคนทั้งคน แถมมันยังฉลาดและซื่อสัตย์กับเจ้านายมาก มีสัญชาตญาณนักปกป้องโดยธรรมชาติ เวลามันยืนเฝ้าฝูงแกะหรือบ้าน มันจะใช้สายตากวาดรอบๆ เหมือนบอดี้การ์ดมืออาชีพในชุดขนหนา แล้วถ้าใครเข้ามาใกล้โดยไม่รับอนุญาต คุณอาจจะได้ยินเสียงคำรามต่ำๆ ที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบในทันที สี่ นโปเลียนมาสทิฟ ใต้รอยย่นหนาและดวงตาที่ดูนิ่งสงบ นี่คือนีโอพอลิแตนมาสทิฟ เป็นสายพันธุ์เก่าแก่ที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคโรมันโบราณ เชื่อกันว่าบรรพบุรุษของมันเคยอยู่ในกองทัพของจักรพรรดินโปเลียน และเคยออกรบเคียงข้างนักรบในสนามประลองโคลอสเซียม ด้วยร่างกายขนาดใหญ่และหนังที่หนาเป็นชั้นๆ ทำให้มันเป็นเหมือนเกราะมีชีวิตที่ไม่มีอาวุธใดทำร้ายได้ง่าย น้ำหนักของตัวเต็มวัยอาจเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม และความสูงกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตร พลังกล้ามเนื้อมหาศาลทำให้เพียงการก้าวเท้าก็รู้สึกถึงแรงสะเทือนในพื้นดิน ความโดดเด่นที่สุดของสายพันธุ์นี้อยู่ที่ผิวหนังและรอยย่น ทั่วใบหน้าและลำตัว เป็นวิวัฒนาการที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เพื่อปกป้องตัวมันเองในระหว่างต่อสู้ และแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูน่าเกรงขาม แต่ในความเป็นจริงมันกลับสงบและอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ มีนิสัยภักดีต่อเจ้าของระดับสูง ไม่ก้าวร้าวโดยไร้เหตุผล และจะใช้พลังมหาศาลของมันเพียงเพื่อปกป้องคนที่มันรักเท่านั้น ห้า English Mastiff ถ้าพูดถึงสุนัขที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อของ English Mastiff ต้องติดอันดับต้น ๆ อย่างแน่นอน ตัวผู้โตเต็มวัยอาจหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และมีความยาวจากจมูกถึงหางกว่า สองจุดห้า เมตร ต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปกว่า สองพัน ปี ในยุคของอาณาจักรโรมันและอังกฤษตอนต้น เดิมทีถูกใช้เป็นสุนัขอารักขา และสุนัขนักรบในสงคราม เพราะรูปร่างมหึมาและพละกำลังมหาศาล พูดง่ายๆว่า แค่ยืนเฉยๆ ก็ทำให้ขโมยไม่กล้าเดินเข้าใกล้แล้ว ร่างของมันกว้างและทรงพลัง ขาหน้าแข็งแรงเหมือนเสาอาคาร เส้นขนสั้นแต่หนา ถึงแม้รูปลักษณ์จะดุดัน แต่แท้จริงแล้ว English Mastiff เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ใจดี และอ่อนโยนที่สุดในโลก โดยเฉพาะกับเด็กเล็กและสัตว์ตัวอื่น มันมีนิสัยรักสงบ ไม่ชอบการต่อสู้ และจะใช้ร่างกายขนาดยักษ์ของมันเพื่อปกป้อง ไม่ใช่ทำร้ายไปทั่ว หก ลีออนเบอร์เกอร์ ถ้ามีสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ดูเหมือนราชาแห่งสัตว์ป่าจริง ๆ นั่นคือลีออนเบอร์เกอร์ สุนัขที่รูปร่างสง่างามดั่งสิงโตจากเยอรมนี ที่ถูกสร้างขึ้นจากความฝันของชายคนหนึ่งในเมืองลีออนแบก เขาอยากสร้างสุนัขที่มีรูปลักษณ์เหมือนสิงโตในตราประจำเมือง และผลลัพธ์คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในโลกสุนัข ร่างใหญ่ขนหนา สีน้ำตาลทอง มีแผงคอรอบคอเหมือนราชสีห์สุนัขพันธุ์นี้มีน้ำหนักตัวระหว่าง สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม และความสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร ในบางตัวผู้โตเต็มวัย แค่ยืนเฉยๆ ก็สูงเท่ากับโต๊ะกินข้าวแล้ว ด้วยขนหนานุ่มสองชั้นที่ทนต่อความหนาวเย็นสุดขั้ว ลีออนเบอร์เกอร์เคยถูกใช้เป็นสุนัขลากเลื่อนในยุโรป และในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันยังถูกใช้ในภารกิจช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอีกด้วย แต่สิ่งที่น่ารักที่สุดคือ เมื่ออยู่ในบ้านมันกลับกลายเป็นสุนัขขี้อ้อน ขี้เล่น และอ่อนโยนเหมือนลูกหมา แม้จะตัวเท่าหมียักษ์ต่างหาก เจ็ด Tibetan Mastiff กลางเทือกเขาหิมาลัยที่หนาวเหน็บ มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าเงาแห่งขุนเขา รูปร่างของมันใหญ่เท่าหมี ขนหนาท่วมร่างจนดูราวกับสัตว์ในตำนาน นี่คือทิเบตันมาสทิฟ สุนัขพันธุ์ที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี ถูกเลี้ยงโดยพระและชนเผ่าในทิเบต เพื่อปกป้องวัดและฝูงสัตว์จากหมาป่า เสือหิมะ และหมี ขนของมันหนาสองชั้น ชั้นนอกช่วยกันน้ำ ชั้นในเก็บความร้อน ทำให้มันสามารถทนความเย็นระดับติดลบได้อย่างสบาย ส่วนขนาดก็น่าทึ่ง เพราะตัวผู้โตเต็มวัยสามารถมีความสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร และน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม แม้ภายนอกจะดูสง่าและน่าเกรงขาม แต่ในความเป็นจริง ทิเบตันแมสทิฟไม่ใช่สัตว์ก้าวร้าว หากเลี้ยงอย่างถูกวิธี มันกลับเป็นสุนัขที่ภักดี อดทน และสงบนิ่ง ในประเทศจีน สุนัขพันธุ์นี้เคยถูกขนานนามว่าราชันแห่งสุนัขทั้งปวง และเคยถูกซื้อขายในราคาสูงระดับหลายล้านบาท เพราะรูปลักษณ์ที่ดูเหมือนสิงโต และพลังของมันที่ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปเลย แปด อลาสกันมาลามิว คุณอาจคิดว่ามันคือหมาป่าในสารคดี แต่ไม่เลย มันคือสุนัขจริง ๆ ที่อยู่ข้างคนมานานนับพันปี นี่คืออลาสกันมาลามิวคือสุนัขลากเลื่อนสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดของโลก มันถูกเพาะพันธุ์โดยชนเผ่ามาลามิวชาวเอสกิโมพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบตอนเหนือสุดของอลาสกา หน้าที่ของมันคือ ลากของหนักในระยะไกลท่ามกลางหิมะและอุณหภูมิติดลบ สุนัขพันธุ์นี้มีพละกำลังมหาศาล ตัวผู้โตเต็มวัยสูงเฉลี่ย หกสิบสามถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรที่หัวไหล่ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบ กิโลกรัม แต่กล้ามเนื้อแน่นจนเหมือนนักยกน้ำหนักระดับโลก และอย่าให้ขนาดหลอกตา เพราะมันสามารถลากของหนักกว่าน้ำหนักตัวเอง สองถึงสาม เท่าได้อย่างสบาย และถึงจะมีรูปร่างใหญ่ แต่จิตใจของมันกลับอบอุ่นสุดๆ มาลามิวเป็นสุนัขที่รักคน ชอบอยู่กับฝูงและไม่ทิ้งเพื่อน ในอดีตมันอยู่กับมนุษย์ตลอดเวลา ลากของตอนกลางวัน แล้วตอนกลางคืนมันจะนอนเบียดเจ้าของเพื่อให้ความอบอุ่น เพราะแบบนั้นเองสายสัมพันธ์ระหว่างมันกับคนจึงแน่นแฟ้นราวกับครอบครัวจริง ๆ เลย ดูจบแล้วเป็นไงคะ พวกมันอาจจะเกิดมาในรูปร่างที่ใหญ่โตเกินจริง ทุกก้าวย่างของสุนัขยักษ์เหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ขนาด แต่อยู่ที่ความรักและความผูกพันที่มันมีต่อมนุษย์ ว่าแต่ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ ก็ฝากกันกดไลค์ กด subscribe รอติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ